ซีรีย์รู้ไว้ประกันสังคม ผมถูกให้เกษียณแบบกระทันหันตอนอายุ หกสิบเอ็ด ได้ค่าตกใจ 30 วัน รวม สี่ร้อยสามสิบ วันอ่าน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กับแชร์ ความคิดความเห็นนะครับ แชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการทำงานมาดูกัน มีการแชร์นะครับประสบการณ์นะมาจากคลิปวิดีโอของคลิปวิดีโอเกษียณอายุที่ลูกจ้างควรรู้นะได้รับเงินชดเชยสูงสุด สี่ร้อย วันนะครับผมถูกให้เกษียณแบบกระทันหันตอนอายุ หกสิบเอ็ด นะครับได้ค่าตกใจอีก 30 วันรวม สี่ร้อยสามสิบ วัน ใจจริงยังไม่อยากเกษียณครับแต่นายจ้างให้ออกอ่าใช่ไหม คือเดี๋ยวนี้ผมว่า ประเทศไทยเราเนี่ยควรที่จะ ขยายอายุการเกษียณแบบสมัครใจนะขึ้นและเพราะว่าตอนนี้ประเทศเราเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะวัยวัยชรานะเข้าสู่เข้าสู่ ผู้สูงอายุนะแบบเต็มตัวนะครับก็คือมีผู้สูงอายุ คาดว่าจะเริ่มเยอะนะครับ หากเทียบกับวัยแรงงานนะมันทำให้ แรงงานนะครับเริ่มน้อยลงแรงงานที่เข้าสู่ระบบนะนะครับหนึ่งคนเกิดน้อยลงนะครับคนมีลูกยากหรือไม่มีลูกกันเยอะนะครับคนโสดกันเยอะนะครับทำให้ ผลิต แรงงานนะครับเข้าสู่ระบบน้อยลงพอผลิตแรงงานเข้าสู่ระบบน้อยลงในขณะที่ คนที่กำลังเกษียณนะครับเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ขาดแรงงานในการ พัฒนาเศรษฐกิจนะครับของประเทศนะครับแล้วก็บางคนก็ยังไม่อยากเกษียณนะครับยัง คือเดี๋ยวนี้แข็งแรงนะอายุหกสิบก็ยังแข็งแรงอยู่ยังสามารถทำงานนะครับยังสามารถทำไอ้นู่นไอ้นี่ได้อยู่นะครับก็อาจในอนาคตก็อาจจะมีการปรับตัวเลขการเกษียณซึ่งอาจจะเป็นสมัครใจคือไม่ได้บังคับทุกคน อาจจะ ปรับใครอยากทำงานต่อนะครับก็ทำต่อได้เลยแล้วก็มีรายละเอียดมีสวัสดิการมีอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเกษียณไปเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้นะหมายถึงว่า ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับแล้วเงินไม่มีเนี่ยนะอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องไปดิ้นรนหาเงินด้วยอาชีพอื่นๆอีกนะอยู่ดีนะครับอยู่ดีไม่ได้เกษียณแล้วก็ไปนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆนะครับเพราะว่าชีวิตบางคนเขาไม่ได้ไม่ได้วางแผนหรือเตรียมความพร้อมมาขนาดนั้น นะด้วยภาวะต่างๆนะมันทำให้เกษียณแล้ว ก็จริงนะครับเกษียณด้วยอายุแต่ไม่สามารถเกษียณด้วยการหยุดทำงานได้ไม่งั้นไม่มีกิน อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับแล้วก็บำนาญประกันสังคมบางทีไม่ได้ให้ จนสามารถดูแลได้ทั้งเดือนนะใช่ไหมก็ต้องหางานอื่นทำเพื่อประคับประคองแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับท่านนี้นะหวังว่า เกษียณแล้วนะเงินที่ได้รับนะครับก็แบ่งใช้นะครับอย่างเหมาะสมนะครับจะเหลือเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้าบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอายุยืนเนาะ นะครับเราอายุยืนเรา เรายังต้องกินต้องใช้อีกเยอะ นอกจากก้อนนี้แล้วนะครับสิ่งที่ ท่านนี้จะได้ก็คือหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือเงินผู้สูงอายุน่าจะได้แล้วมั้งนะครับได้ตอนหกสิบอะนะครับน่าจะยื่นขอแล้ว สองนะครับหนึ่งเงินเกษียณใช่ไหมสองเงินผู้สูงอายุสามนะครับไปในส่วนของ Provident Fund ถ้าเกิดบริษัทมี Provident Fund ก็ได้ไปอีกก้อนหนึ่ง สี่นะครับเงินบำนาญชราภาพ เงินบำนาญประกันสังคมนะ บำนาญประกันสังคมอีกนะครับรับไปเลย นะเพราะนั้นมันเป็นสี่ก้อนก้อนหนึ่งได้เอ่อสองก้อนได้ทุกเดือนก็คือเงินผู้สูงอายุนะครับได้ทุกเดือนเดือนละหกร้อยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรทจะปรับขึ้นตามอายุ นะครับปรับขึ้นตามอายุ ถ้าอายุเจ็ดสิบปุ๊บมันก็จะเป็นเจ็ดร้อยแล้วก็ตัวบำนาญประกันสังคมก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับไปจนตลอดชีวิตเลย นะแต่ เราคือบำนาญประกันสังคมเนี่ย ตอนนี้สูงสุดมันจะอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับต่อเดือน นะอันนี้คือฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ส่งมายี่สิบห้าปีถามว่าพอไหมนะครับบางคนพอบางคนไม่พอมาแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ชีวิตหลังจากนี้นะครับ แล้วถ้าป่วยอีกก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ด้วยนะว่าป่วยหนักป่วยเบาป่วยอะไรเงี้ยทำยังไง นะครับบัตรทอง นะไป มีบัตรทองอยู่ไหมมีประกันไหมมีอะไรไหมก็ต้องจัดสรรกันนะครับ ก็ฝากกันไว้นะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม